ลุกแล้วเด้อ
พี่คือมาไข่มาใส่พี่
หึ
เอาไข่
เอาเนื้อมา บ่เชื่อ
ดีสบาย สบายดีสบายดีและสวัสดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาอีกแล้วช่องนกสาวลาวเชโนมื้อนี้สาวนกกสิพาทุกคนไปกินเลี้ยงปีใหม่เนาะทุกคนก็คือ ปีใหม่ทางห้านเฮาเพิ่นได้เลี้ยง พนักงานก็คือแบบ แล้วแต่พนักงานเนาะก็คือสิไปกินอยู่ไส และมื้อนี้ก็ตรงกับมื้อที่สาวนกหยุดแล้วก็สาวนกก็ได้โอกาส แต่งตัวงามๆหรือว่าสวยๆเนาะแล้วก็เฮาก็สิไปสู่ ผู้จัดการอยู่ห้าน ตอนนี้เฮาก็กำลังสิออกไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิไปกินเลี้ยงอยู่ไส บ๊ายบาย มาแล้วค่ะ พี่แอนสวยมากเลย ไฟสวยจริงๆตรงนี้
น้ำก็รีบนี่แหละ
วันนี้เรามากินหมูกระทะค่ะ เถ้าแก่เลี้ยงนะคะ ของกินเยอะมากเลย
เถ้าแก่เลี้ยงผู้จัดการจ่ายค่ะ
เถ้าแก่เลี้ยงผู้จัดการจ่าย นี่คือพนักงานร้านเราหล่อมากเลย ของกินก็จะมีประมาณนี้ครับ มีไอศครีมด้วย อุ้ยอาหารเยอะมากเลย มีไข่ปลาหมึกด้วย
เกือบเข้าซีฟมาเลยเนาะ โอ้ย
ตอนนี้อาหารก็มาเต็มโต๊ะแล้วเนาะป๊าดตอนเฮ็ดให้กินเบิด
เอาเนื้อมา บ่เชื่อ เขากินกันไป
เฮ็ดได้เฮาสิกินเบิด
เดินปั๊บเด้อเอื้อย เออ
มาจากแล้ว
นี่เท่าไหร่ บ่ได้จำกัดเวลาหรอวะ
บ่ กิน
คนละ
ร้านปิด
คนละเท่าไหร่
สองอะไรวะ 25เฮ้ย2 25 ลุกแล้วเด้อ ต้มใส่หม้อเนาะ
พี่คือว่ามาไข่มาใส่พี่
หึ
เอาไข่ มันอยู่บนไหนไข่อะพี่
ไข่อยู่ข้างในไง
เหรอ เอาใส่น้ำซุปอ่ะ
เรามาก็กินเลยนะ